วันนี้ทำงานแต่เช้า อืม ตื่นขึ้นกะ ตัดแต่เช้าเลยพี่น้อง ตัดต้นไม้ ตั้งเป้าเอามือละยี่สิบต้นพี่น้อง เมื่อวานนี้ได้ยี่สิบต้น ยี่สิบสองต้น วันนี้ก็จะเอายี่สิบต้น ได้ไปแล้วแปดต้น อืม นี่พี่น้องเลี้ยงหลัดฝาดอยู่นี่โอ้ย ฮ้อนวันนี้ เห็นบ่ แดดถึงแล้วที่นี่ โอ้ ดีดี แดดถึงเลย เห็นบ่ มองปลาเห็ดข่อยเขาก็สิได้หาเห็ดตัวมองนี้เห็นบ่ ตัดไป นี่ต้นนี้มันล้มอยู่แล้ว มันต้นใหญ่เฮาเฮ็ด เฮาเฮาบ่สามารถเฮ็ดได้หรอกพี่น้อง เฮาก็บ่เฮ็ดปล่อยให้พ่อใหญ่เราเฮ็ด อันตราย เฮ้ย คักแท้ข่อยเนื้อ เขาป่าแตะเช้าเลยตัดจวดจัดจวดจัด พุ่นน่ะหมาห้องโอ๊ยอิหยังเขาผู้ดังอ่ะ เศษอันนี้เขาผู้ดังข่อยพี่น้อง พุ่นน่ะหมากับห้องต้องฟ้าวตัดให้มันเคลียร์ให้หม่องนี้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นพ่อใหญ่มาเสาร์อาทิตย์ โอ้ต้นนี้ก็ต้องไปตัวนี่ สิอยู่ผู้เดียวบ่ได้ต้นนี้ต้องไป อืม ต้องตัดมันแล้ว โอ้ยข่อยคือตัดคักแต่บ่แม่นเป็นร้อยต้นหรอกอุ้ยร้อยก็ต้นแล้วพี่น้อง ตัดสองอาทิตย์มานี่ หรือว่าตั้งแต่มาอยู่นี่แห้งหลายบ่แม่นสามสี่ร้อยต้นหรอกบ่พี่น้องข่อยตัดเนาะ บ่แม่นต้นน้อยๆได้พี่น้องเออน้อยนำแท้ใหญ่ แต่ว่าแบบใส่เครื่องไฟฟ้าละจวดจาดจวดจาดบางเนี่ยหนักคักเด้ต้นไม้เป็นเนาะพี่น้องเนาะอือโอ้ยเห็ดอีหยังล่ะเออเห็ดกวางว่าซั่นเออจำได้แล้ว เห็ดกวางไอ้ ป้าเอ็มแล้วบอกว่าเห็ดกวางว่าซั่นเออ เพิ่นว่ากินได้อยู่ว่าซั่นข่อยก็บ่กินแล้วเฮาเฮาเฮาอยากย่านสักหน่อยนะ แต่คนอื่นมาเบิ่งก็ว่ากินได้กินได้ข่อยก็บ่ได้อยากกินดอกข่อยสิกินตั้งแต่เห็ดที่เฮารู้จักชัดเจนซะก่อนนะนะนะ เออ ข่อยกินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยอิหยังเขาหูดังข่อยประทัดไฟเด้อ อืม พุ่นน่ะ ป๊าดพุ่นน่ะงานข่อยพี่น้องเอ้ยข่อยต้องหาตัดตัดทุ่มให้มันแปลนเบิดเลย ปลาหนึ่งปาดมือหนึ่งนี่ถ้าข่อยตัดเป็นร้อยต้นข่อยก็ตัดได้เด้พี่น้อง คักบ่บัดนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่มาฮอดสิว่าจั่งใดบ่โอ้ยเฒ่าอันนี้สิว่าเด้เนาะ เจ้าคือเป็นบ้าเป็นป่วงแท้สิว่า บ่ว่าแล้วถ้าบอกให้ข่อยตัดข่อยนำมันโลดเด้แม่นบ่ อืม นำเลยพี่น้อง จอด นี่ต้นมันนี่ก็สิตัดได้นี่ปะเลาะไปเละนี่ ต้องไปให้หมดนั่นแหละนี่ ทางไปถนนใหญ่นะพี่น้องเห็นบ่ นั่นแหละมองแกงๆนะพี่น้องถนนมันสิอ้อมเลี้ยวมาทางขวานี่เนาะ ข้อยก็สิฟ้าวตัดฟ้าวเคลียร์ก่อน มากระแห้งห้อง โอ้แดดเข้าถึงดีคักเห็นบ่ล่ะถ้าข่อยบ่ตัดแดดบ่มาฮอดเด้พี่น้องเออ อันนี้ข่อยตัดมันบัดนี้นี่ก็สิไหลไหลไปหนึ่งสองสามสี่นี่ ข้างหน้าข่อยนี่ก็ไปให้เรียบพุ่นอีก ไปให้เบิด แต่ว่าที่แน่ๆมองนี้มันต้องตัดต้นนี้ก่อนอืม เอาต้นนี้ไปให้ได้ก่อนเนี่ย ตัดเราบ่ได้ตัดซื่อๆต้องเล็มนำได้พี่น้องเก็บรายละเอียดนำเล็มไอ้ใบมันออก ให้มันเอาเหลือเหลือไว้ใช้งานน่ะเนาะต้นไม้บ่แม่นว่าเอาถิ่มดอกพี่น้องข่อยก็เอาไว้ถ้าใช้งานอยู่อืมนี่ท่อนบักใหญ่นึงเนี่ยถ้าเป็นบ้านเฮาก็เฮ็ดเสาเถียง อืมแบบไม้เนื้อแข็งทั้งนั้นเลยพี่น้องอืม ไม้เนื้อแน่นเนื้อแข็งนะเนาะพี่น้องเนาะโอ้ เบิ่งเนี่ยถ้าเฮาบ่ตัดคือจังสีอัน อันนั้นเนาะ ยุงป่าคือสิหลายคักพี่น้อง อืมนี่มองนี่ป่าเฮ็ดข่อยคักๆได้นี่พี่น้องหน้าบ้านนี่ข่อยก็สิมั่งมานี่แล้วบัดนี้ ให้มันโล่งนี่เถอะ มาเก็บมากวาดเลาะนี่ให้ออกให้มันเบิด มื้ออื่นพ่อใหญ่มาเนี่ยพ่อใหญ่สิจวดแถวนี่แหละข่อยว่าแล้วเบิ่งเด้อ เราสิจวดเลาะนี่ให้มันเบิด ข่อยแล้ววันที่ของข่อย อืมดับคักข่อยมา ดับคักถ้าอนุญาตให้ข่อยตัดข่อยตัดอีหลีได้พี่น้องเห็นบ่ ตัดแปลนมินลิ้นเลย อืม เรียบนี่แหละข่อยสิไล่ให้มันเบิดนั่นล่ะพี่น้องซุ่มมันนี่เนี่ย ตัดออกเบิด บัดนี้เขาเจ้าเลี้ยวเห็นเฮียนข่อยแล้วบัดพี่น้อง <laughs> ต้นไม้นั่นอีกป่าหนึ่งพี่น้องละอีกพื้นหนึ่ง นี่พื้นไอ้นี่พื้นนี่เบิดมองอันเขตสีเหลืองนี่พี่น้องอีกนั่นนั่นก็ของข่อยได้พี่น้องด้านหน้านั่น จากฝั่งซ้ายแล้วก็มาฝั่งขวานี่อีกนี่ ที่ข่อยต้องตัดมันน่ะแต่ว่าพ่อใหญ่ว่า เอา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 พื้นใหญ่นี่ให้มันให้มันเกลี้ยงแล้วก็พ่อมองหันกะ เอาไว้เนี่ยก็ได้คนยังเหลียวบ่เห็นเฮียนเฮาว่าซั่นเพิ่นว่า อืม มันค่อยสิอยู่อันส่วนตัวแน่ว่าซั่น เออแต่ปานนี้ก็ส่วนตัวแล้วเนาะอืม เราบ่อยากให้คนมาเห็น เฮียนเห็นซ่านบ่อยากให้ผู้ใดเข้ามาเห็น เออคักได้พ่อใหญ่ก็เลย เม็ดสิทธิ์พุ่นน่ะ มันก็ ที่ส่วนบุคคลเนาะบ่ให้คนเดียวเขามาเห็นเนาะพี่น้องเนาะอืม โอ้พุ่นน่ะนกฮ้องโอ้ตัดต้นไม้ข่อยเฮ็ดหยังน้อสิว่าเด้เนาะ ว่าเป็นหยังดอกยังหลายอยู่ล่ะเอ้ย สิได้เข้าย่างมาหาเห็ดสบายใจเนี่ยบัดนี้ มองนี่บ่ทันได้พ้อเห็ดเพราะว่าข่อยบ่ทันได้อยู่ฮอดอั่น บ่ทันได้อยู่ฮอดเทศกาลเห็ดเนาะปีกายที่ตอนที่ซื้อนาซื้อบ้านหลังนี้ยังไม่ถึงปีเลยนะ เออใกล้แล้วล่ะอีกสามสี่เดือน เพิ่งจะซื้อได้เจ็ดเดือนเนาะพี่น้องเนาะตอนนั้นอ่ะมันจะเป็นเห็ดไอ้ เขาเรียกอะไรบัฟเฟลหรืออะไร บัฟเฟลบัฟเฟลอะไรสักอย่างจำไม่ได้ ที่มันเป็นก้อนลูกบอลสีขาวๆใหญ่ๆนั่นแหละเออ มันก็เห็ดตะปุนะพี่น้องมันก็งามเนี่ยเนาะอืมอืมก็เว้าไปนำเฮ็ดคลิปไปนำให้มันได้ประโยชน์พี่น้องเอ้ย เนี่ย ก็ตัดตัดไปโอ้ยพุ่นน่ะ อีนางนี่มาคักแท้ ตัดไป ต้องเล็ม เล็มต้นไม้เล็มเล็มสนมันออกนะพี่น้อง ผู้นั้นเลิกงานมาสิโอ้ สิได้ฮ้องโอ้โลดไป จักสิถืกด่าหรือถืกหยังล่ะพี่น้องตัดหลายโพดบอกประจัก มันบ่แม่นหยังมันค่อยสิเอาอันนั้นเข้าได้พี่น้องมันสิเอารถไถเพิ่นเพิ่นสิเอารถไถมาอยู่ ให้มันเป็นดีๆข่อยก็สิได้ปลูกดอกหมอกดอกไม้เฮ็ดรั้วมานี่เนาะ อืมความคิดข่อยนะ แต่จักสิจั่งใดดอก เบิ่งทรัพย์ก่อนพี่น้องทรัพย์หลายอย่างเหลือเกินที่ต้องใช้งาน